แม่น้องจากการ <laughs> ไม่เคยใช้เครื่องนะคะ แต่เพื่อลูกชายทำได้นะคุณแม่จ๋าเออ เพื่อลูกชายต้องทำได้นะคะ อันนี้เล็มรอบๆบ้านนะคุณแม่จ๋าให้น้องได้ทานเนาะคุณแม่จ๋านะคะ เออ อันนี้ก็ช่วยลุ้นกันว่าจะได้ตัดนะ
แมน
ทางนู้นมันมีไม้ไง เธอจะตัดได้ไหมล่ะ
โอ้ยปากกระแต เอาลองเพียงไม่เอามาพับกันเลย
นี่นะคะ เอาแล้วนะคะ เพื่อลูกชายนะคุณแม่จ๋ามารอลุ้นกันว่าโอเค
พอไม่อยู่ก็ต้องเป็นทุกอย่างค่ะปาเนี่ย
เออ พ่อควานมาอยู่ก็ต้องทำให้น้องทุกอย่างนะคุณแม่จ๋า เออ เอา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  เอ้ย โอ้ยนะคะ เธอตัด ตัดทำไมสูงจังเลยวะ ตัดสูงเกินไปมีแต่ดอกมันอะไรเนี่ย มันสูงเกินไป เออ
เออมันมีแต่อร่องเลย
ก็เอาตรงที่มันเนี่ย เอามีดตัดเอาเถอะฉันเชื่อฉันนี่
มันมีแต่ไม้เลย
จะได้กินไหมเนาะวันนี้คุณซาจะได้กินไหมเนาะเนาะคุณแม่จ๋า
ป้าป้าไปตัดตรงนู้นป้า พอแล้วเหรอเลิก
นี่นะคะ เพราะว่า